สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสังคมหรรษาโรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษกวันนี้จะมาสาธิตวิธีการนวดโดยใช้ยาหม่องไพลค่ะ
ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทายาหม่องให้ทั่วแผ่นหลัง จากนั้นใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างลูบแผ่นหลัง โดยผู้นวดจะนวดบริเวณสะบักก้น โดยใช้ฝ่ามือลูบไล้จากสะบักก้นไปจนถึงท้ายทอยอย่างช้าๆ และออกแรงกดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขั้นตอนที่สอง ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างนวดบริเวณ เอว อก ไหล่ ข้างละสามรอบค่ะ ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างลูบแนวกระดูกสันหลัง จากสะบักก้นขึ้นไปถึงท้ายทอย โดยจะเน้นช่วงสะบักก้นกลางอกและต้นคอค่ะ ขั้นตอนที่สี่ จะใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างซ้อนทับกัน นวดไปตามแนวกลางกระดูกสันหลัง แล้วลูบลงข้างลำตัวค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย ใช้มือทั้งสองข้างนวดบริเวณต้นคอ โดยเน้นน้ำหนักที่สม่ำเสมอ เพียงห้าขั้นตอนง่ายๆ สามารถนวดเพื่อลดอาการปวดเมื่อยได้แล้วค่ะ